เอากล่องที่เป็นโทรศัพท์ก่อน
อ่ะ
ข้อสังเกตง่ายๆ กล่องที่เป็นโทรศัพท์อ่ะ
นี่นะคะ บังเขาหรือเปล่า
เรา
อยู่ลงกล้องเกินหรือเปล่า
ไม่บังไม่บัง ชัดแล้ว
กดกล้องซูมด้วยค่ะ เปิดแล้วนะคะ
ซูม ซูมไง
อ่าค่ะ น้องถ่ายเข้ามาเลยค่ะ ถ่ายแล้วนะคะ
แฟบจริงด้วยวะ ใช่ปะ
อ่า ไม่ใช่โทรศัพท์นะคะ
แฟบจริงด้วยโ
แป๊บครับ
แบบ
ไม่ใช่โทรศัพท์นะ
ห
ด้วย
คะแฟบ
เรียบร้อยครับโกงครับ
เอาอีกกล่องไหมอ่ะ
รบกวน รบกวนนะคะ รบกวนถ่ายจ่าหน้าพี่หน่อยค่ะ Oppo นะคะ
เออชัดแล้วพี่
โอเคค่ะ อันนี้กล่องแรกนะคะ
เปิดแม่งโกงจริงด้วยวะ
ไม่มีการอะไรทั้งนั้นนะคะ
ขนลุกเลย
อืมดูดิ
<laughs> นี่แม่งหลอกกัน
เดี๋ยวนะคะผงซักฟอกจริงๆด้วยค่ะ
แม่งหลอกกันเก้าเก้าพันอ่ะ
เป็นพันอ่ะนะ
ผงซักฟอกเก้าพันครับ
ใช่ครับ
ผงซักฟอกค่ะ
ชัดๆเลยครับ
นี่นะคะ
อุ้ย
อืม ดีนะไม่ปิดไปอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ อ่ะค่ะ
เผลอๆทุกกล่องนะ
อ่ะ ทุกกล่องเหรอ อ่ะ
ลองดูอีกลอง
ขออีกกล่องหนึ่งนะคะ
กล่องก่อน
ขอกล่อง
ได้ไหม
อันนี้เท่าไหร่อ่ะจ่ายหน้าก่อนขอดู
อันนี้เจ็ดพันอ่ะ
อันนี้
ไหนขอดู
รบกวนดูนี่นะคะ Oppo เหมือนกันค่ะ
เจ็ดพัน
อืมครับ
Oppo นะคะที่เปิดแล้วนะคะ
ผมแม่งหากินง่ายมากเลย
เนาะกล่องละ หกพันเจ็ดพัน
อืม
น่าสงสาร
เจอ นี่เขาเหมือนกับซื้อในสั่งใน Lazada อย่างเงี้ยเหรอ แต่ว่าร้านค้ามันให้อย่างนี้มา
ขออนุญาตนะคะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อย
แป๊บค่ะ
แป๊บเจ็ดพันครับ
อุ้ย
ดีไม่ปิดไป เขายังไม่รู้ตัวใช่ไหมคนส่ง
นี่นะคะ
ยัง ไม่รู้
พรุ่งนี้ก็ลอกเลยดัก
นี่ค่ะ ผงซักฟอกนะคะ
เรียบร้อยครับ
เราจะไม่รื้ออะไรมาก
ชัดๆครับ
ผงซักฟอกผงซักฟอก
โอเคครับ
โอเคค่ะ
โอเค
Oppo นะคะ เครื่องเป็นหมื่น โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม